Toyota Alphard ในราคาไม่ถึง 3 ล้านมีจริงเหรอ มีจริงค่ะ คันนี้นั่นเองกับรุ่น X Hybrid นะคะ ที่เป็นรุ่นมาตรฐานของทาง Alphard มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว ภายในเป็นแบบ 8 ที่นั่งเบาะผ้า ซึ่งตัวนี้ยังคงให้กล้อง 360 องศามาจากโรงงาน มาดูภายในกันบ้าง มาเริ่มที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังมีมัลติฟังก์ชัน แต่ว่าไม่มีรุ่น Heads Up Display ในส่วนของตัวจอหน้ารถไซส์มาเหลือเพียง 9.8 นิ้ว แต่ยังให้ Digital Inner Mirror มาด้วย และยังให้ตัวกล้อง 360 องศาจากโรงงานมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของ Wireless Charger ตรงนี้ถูกตัดออกไปค่ะ และภายในห้องโดยสารที่ถูกตัดออกไปอีกหนึ่งอย่างนั่นคือตัวมูนรูฟซ้ายขวาตรงนี้ไม่สามารถสั่งเพิ่มเติมได้สำหรับรุ่น X Hybrid ไปดูแถว 2 กันบ้าง